สวัสดีค่ะทุกคนนี่บุ๋มนะคะ วันนี้นะคะบุ๋มจะมาแนะนำวิธีการกู้ยืมเงินสินเชื่อ LineBK นะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องเปิดบัญชีกับเขาก่อนค่ะ นี่นะคะเมื่อเข้า ไลน์ มาก็เจอนี่นะคะ ปุ่ม wallet ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด LineBK นะคะ เสร็จแล้วนะคะเจอหน้านี้กดปุ่มเริ่มต้นใช้งาน LineBK เสร็จแล้วกดปุ่มยอมรับนะคะ ยอมรับเรื่อยๆค่ะ นี่เลยกดปุ่มที่เปิดบัญชีค่ะ นี่เลยนะคะ เปิดบัญชีด้วยแอปพลิเคชัน K Plus นะคะ ใครมีของกสิกร K Banking แล้วก็เปิดตรงนั้นได้เลยนะคะ แต่บุ๋มเนี่ยไม่มีนะคะ บุ๋มจะเปิดด้วยบัตรประชาชนนะคะ ใส่ข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลอีกรอบหนึ่งค่ะ ข้อมูลอาชีพ ตรวจดูข้อมูลให้ถูกต้องแล้วก็กดตกลง เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เรานะคะไปยืนยันตัวตนที่ เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ หรือว่าธนาคารกสิกรก็ได้ค่ะ ตัวบุ๋มเนี่ยไปธนาคารกสิกรนะคะ เสร็จแล้วก็เริ่มสมัครกันเลย